การท่องเที่ยวเชิงอาหารหรือ Gastronomy Tourism กำลังเป็นการท่องเที่ยวทางเลือกที่อยู่ในกระแส และหากเราเชื่อมโยงระหว่างการท่องเที่ยวกับอาหารแล้ว อาหารถือเป็นเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญในการนำเสนออัตลักษณ์และวัฒนธรรมท้องถิ่น เนื่องจากเป็นการท่องเที่ยวที่ผสมผสานธรรมชาติ วัฒนธรรม การบริการ การเข้าถึงทรัพยากรท่องเที่ยว และสามารถถ่ายทอดเสน่ห์อัตลักษณ์ของตัวเอง มารวมเป็นประสบการณ์ให้กับนักท่องเที่ยว องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชน หรือ อพท.ในฐานะหน่วยงานสนับสนุนการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและแนวโน้มของการท่องเที่ยวเชิงอาหาร ว่าจะเป็นเครื่องมือในการช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชน พัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวเชิงอาหาร เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม และเชื่อมโยงสู่ตลาดท่องเที่ยวคุณภาพของชุมชนในจังหวัดน่าน โดยดึงศักยภาพอาหารท้องถิ่นเมืองน่าน 10 เมนูจาก 4 ชุมชนพื้นที่พิเศษได้แก่ ชุมชนตำบลในเวียง ชุมชนดอนมูล ชุมชนบ่อสัว และชุมชนนาซาว พัฒนาการจัดจานเสิร์ฟและการเล่าเรื่องราวของวัตถุดิบ ขั้นตอนการปรุง และความเป็นมาของอาหารพื้นถิ่นให้น่าสนใจเพื่อนำเสนอเป็นความรู้ที่สนุกสนาน ให้แก่นักท่องเที่ยว สร้างการจดจำอาหารเมืองน่าน
การท่องเที่ยวเชิงอาหารเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะให้เกิดการกระจายรายได้ให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ โดยให้อาหารถิ่นเนี่ยแหละครับมาเป็นเครื่องมือหนึ่งในการรับนักท่องเที่ยวให้ได้มาเรียนรู้แต่ละพื้นที่อย่างลึกซึ้งนะครับ ก็จะทำให้เกิดการกระจายรายได้ครับ เพราะมันใช้วัตถุดิบที่อยู่ในชุมชน และประการที่2ครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาดั้งเดิม วันนี้อาหารเริ่มมีมูลค่าขึ้นมา คนรุ่นใหม่ก็เห็นว่าอ๋อการเอาสูตรอาหารโบราณเนี่ยวันนี้ก็กลับมามีคุณค่า ก็อยากจะมาเรียนรู้ที่จะมาต่อยอด ก็จะทำให้มันเป็นการถ่ายทอดระหว่างคนแต่ละรุ่นต่อไปอย่างนี้ครับ คือเวลาการจะเสนอเส้นทางการท่องเที่ยวมันต้องดูหลายปัจจัยเหมือนกันนะครับ 1. กิจกรรม แหล่งการเดินทางการเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกเพราะนักท่องเที่ยวมาก็ต้องได้รับในการบริการต่างๆเหล่านั้นนะครับ
ได้มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับวัตถุดิบค่ะที่จะได้นำมาใส่ในอาหารของเรา แล้วก็ได้รับการเรื่องการจัดจานอาหารค่ะ ให้หน้าตาน่ารับประทานขึ้น จากการที่ได้ออกงานแล้วก็นำอาหารที่เราได้ปรับปรุงขึ้นมาแล้วก็ทำให้อาหารของเราเนี่ยจำหน่ายได้มากขึ้น มีรสชาติที่ดีขึ้น มามากนะคะ
ปัจจุบันหลายชุมชนล้วนนำอาหารท้องถิ่นมาเป็นเครื่องมือในการดึงดูดนักท่องเที่ยว อาหารสามารถแสดงถึงวัฒนธรรมท้องถิ่น และยังสำคัญต่อภาพลักษณ์ของแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆ นักท่องเที่ยวหลายคนได้กลับไปสถานที่ท่องเที่ยวอีกครั้ง เพราะอาหารที่เคยรับประทานไปแล้ว และต้องการลองชิมอาหารใหม่ๆ การท่องเที่ยวเชิงอาหารจึงเป็นส่วนสำคัญของประสบการณ์การท่องเที่ยว กลายเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกเดินทางมาเยือน นอกจากได้สัมผัสแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแล้ว ยังได้ลิ้มรสชาติของอาหารที่เลิศรสพร้อมกับสัมผัสประเพณี วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของคนพื้นเมือง อีกทั้งยังช่วยพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี